วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธ ตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าสามประการคือ ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน นับว่าเป็นวันสำคัญสากลของโลกทางพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลก ความสำคัญของวิสาขบูชา หนึ่ง การระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญคือ วันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ คือการเกิด ตรัสรู้ คือการได้รู้แจ้งในธรรม และปรินิพพาน คือดับขันธ์ สอง การน้อมนำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ การทำบุญ การทำทาน รักษาศีล ฟังธรรม เจริญจิตตภาวนา สาม การแสดงความเลื่อมใสศรัทธา ในพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สี่ เป็นวันสำคัญสากล องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญของโลก เพื่อให้ชาวโลกได้ระลึกถึงคุณค่าของพระพุทธศาสนา กิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนทำในวันวิสาขบูชาคือ การตักบาตร ถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร สอง การฟังเทศน์ฟังธรรม รับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า สาม รักษาศีล ปฏิบัติธรรม เจริญภาวนา เวียนเทียนรอบพระประธานในโบสถ์ ทำบุญบริจาคทาน หรือทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ วันตรัสรู้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ ซึ่งเป็นการตรัสรู้อันยอดเยี่ยม ไม่มีผู้เสมอเหมือน วันตรัสรู้เป็นวันสำคัญที่ทำให้เกิดมีพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก ชาวพุทธทั่วไปจึงเรียกวันวิสาขบูชาว่า วันพระพุทธ มีประวัติว่าพระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญเพียร ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์และทรงบำเพ็ญสมาธิเข้าฌานเพื่อบรรลุญาณ การรู้แจ้งอริยสัจสี่ด้วยปริวัติสามมีอาการสิบสองครบถ้วน จึงได้ชื่อว่าตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ